สวัสดีค่ะ โค้ชสิตามาแล้วนะคะ มาเดี๋ยววันนี้นะคะ เราจะมาคุยกันถึงเทคนิคที่สองนะคะอ่าการโปรแกรมจิตพิชิตความมั่งคั่งนั่นเองนะคะ มา สำหรับบทเรียนที่สองโค้ชจะให้คุณขอบคุณห้องนอนของคุณนะคะ หลังจากที่คุณขอบคุณร่างกายคุณแล้ว บอกก่อนนะ ยิ่งขอบคุณเยอะ ต้องขอบคุณจาก feeling ขอบคุณจากหัวใจ ไม่ใช่ขอบคุณ เพราะว่าก็ขอบคุณไปเพื่อให้มันสำเร็จ อันนี้เท่ากับคุณ cancel นะคะ คุณไม่ทำอะไรด้วยหัวใจ คุณไม่มีทางได้ค่ะ คุณต้องขอบคุณสำนึกรู้คุณในร่างกายคุณ สำนึกรู้คุณในห้องนอนของคุณ ขอบคุณที่นอนอันแสนนุ่ม ที่ทำให้ฉันนอนหลับสบาย ขอบคุณหมอนนะ ที่ทำให้ฉันเนี่ยนอนหลับฝันดีอ่าวันนี้ให้คุณใส่โปรแกรมให้ตัวคุณสิบอย่าง สิบอย่างค่ะ คุณอยากเป็นแบบไหน ให้คุณใส่โปรแกรมตัวเองค่ะ เช่น ซุปเปอร์สตาร์ชัดๆ <laughs> สีตา เธอรู้ตัวหรือเปล่า เธอแม่งโคตรอัจฉริยะเลย สีตา เธอรู้ตัวหรือเปล่า เธอสวยและรวยมาก เอาแบบนี้เลยนะ โอเคไหม วันนี้เราจะโปรแกรมจิต คุณอยากเป็นแบบไหนให้คุณพูด พร้อมด้วย feel good คือคุณต้องรู้สึกดี กับสิ่งที่คุณอยากจะได้ วันนี้คุณจงโปรแกรมจิตในสิ่งที่คุณอยากจะเป็นค่ะ คุณพูดมันซ้ำๆบ่อยๆ เวลาคุณเจอเหตุการณ์มาทำให้คุณสะเทือนหัวใจ คุณไปปรับอารมณ์ค่ะ ดึงอารมณ์และความรู้สึกที่มากระทบคุณ คุณขอบคุณเลย ขอบคุณนะ ที่เธอไม่รับข้อมูลลบเมื่อกี้ ที่เขาบอกเธอมา คุณรีบพูดใส่พลังดีเข้าตัวคุณค่ะ และคุณเซตโปรแกรมที่คุณอยากจะเป็น คุณอยากจะเป็นคนแบบไหน คุณได้สิทธินั้นค่ะ เพราะเจ้ายักษ์จินนี่นี้มันอยู่ในร่างกายของพวกเราทุกคนและพร้อมรับคำสั่ง เชกเช่นเดียวกันค่ะ ถ้าวันนี้คุณไม่รู้กฎของแรงดึงดูดข้อนี้ คุณยังคงใช้อารมณ์ขุ่นมัวค่ะ ในการสั่งเจ้ายักษ์จินนี่ของคุณ คุณกำลังส่งคลื่นบางสิ่งบางอย่างบอกไปว่าหงุดหงิดว่ะ ไม่ชอบหน้าไอ้คนนี้เลยว่ะทำไมแม่งต้องเป็นวันซวยแบบนี้วะทำไมชีวิตกูแม่งรันทดแบบนี้วะ คุณกำลังสั่งคำสั่งนี้ให้ยักษ์จินนี่ของคุณค่ะ แล้วยักษ์จินนี่เขาบอกกับคุณว่าไงคะ ได้ขอรับเจ้านาย เจ้านายอยากจะเครียดใช่ไหมขอรับ จัดให้ขอรับ แน่นอนค่ะ เจ้ายักษ์จินนี่ค่ะ ก็จะส่งเหตุการณ์ที่มันเศร้ายิ่งกว่าเดิมค่ะ เครียดยิ่งกว่าเดิมค่ะ ทุกข์ตมยิ่งกว่าเดิมให้คุณค่ะ คุณรู้แล้วใช่ไหมคะ ว่าทำไมชีวิตคุณถึงเป็นแบบนี้ แต่คุณตื่นรู้แล้ว คุณจะพูดกับเจ้ายักษ์จินนี่ของคุณแบบไหน คุณเริ่มโปรแกรมซะตั้งแต่วันนี้ เมื่อคุณทำไป ยี่สิบเอ็ด วัน ทำไมต้องทำ ยี่สิบเอ็ด วัน วันนี้นะคะ วันแรกที่คุณฟังเพลงชาติวันแรกเลย คุณว่าคุณร้องได้ไหมคะ ไม่ได้ถูกไหมคะ ถ้าวันหนึ่งนะคะ คุณร้องเพลงชาติสิบ สิบซ้อมสิบครั้ง คุณว่าคุณจะคล่องขึ้นไหมคะ แล้วถ้าคุณซ้อมวันละสิบครั้งนะคะ ต่อวัน ยี่สิบเอ็ด วัน คุณร้องไป สองร้อยสิบ รอบ คุณว่าคุณจะร้องเป็นหรือยังคะ นี่แหละค่ะ เหตุผลนะคะ การที่คุณต้องฝึกซ้ำ ซ้ำ ซ้ำ เพื่อให้มันเกิดทักษะและให้มันเกิดเป็นนิสัย คุณจะสามารถเรียกการใช้งานจิตใต้สำนึก เสกได้ราวกับเนรมิตนะคะ เมื่อคุณผ่าน ยี่สิบเอ็ด วัน มันไม่ใช่แค่เรื่องเงินหรอกค่ะคุณขา คุณจะเสกได้แม้กระทั่งเรื่องความรักค่ะ ทุกๆอย่างที่คุณอยากจะได้ คุณสามารถโปรแกรมได้ วันนี้สิ่งที่โค้ชอยากจะบอกคุณคือ วันนี้สิ่งที่คุณต้องทำหลังจากที่คุณขอบคุณตัวเองแล้ว ให้คุณขอบคุณห้องนอนของคุณ มันใช้เวลาไม่นานหรอกค่ะคุณ กับการที่จะขอบคุณสรรพสิ่ง เอาไปทำนะคะ วันนี้นะ วันที่สองนะคะ ตั้งโปรแกรมจิตตัวเองว่าเราอยากจะเป็นแบบไหนนะ ถ้าวันนี้คุณอยากได้มีเหตุการณ์ดีๆเกิดขึ้นกับคุณทุกวัน สิ่งที่คุณต้องทำเลย คือคุณต้องสังเกตตัวคุณ อารมณ์ของคุณ ดอกจันตัวโตๆเลย ถ้าอารมณ์คุณขุ่นมัวไม่มีทางค่ะ ที่วันวันนั้นจะเป็นวันดีๆของคุณอย่างแน่นอน แต่ถ้าวันนี้คุณอารมณ์ดีต่อให้มีเรื่องร้ายมากระทบคุณ คุณดีดได้ค่ะ คุณเศร้าได้แต่คุณต้องรีบตระหนักตื่นรู้และรีบฟีลกู๊ดทันที เพราะคุณต้องรับสิ่งดีๆในวันต่อไป ในวันถัดๆไปในวินาทีถัดๆไป เพราะอะไรรู้ไหม เมื่อไหร่ที่คุณไม่รู้ตัวคุณจะดึงดูดเหตุการณ์แบบนั้นให้มันมาเกิดขึ้นกับคุณซ้ำแล้วซ้ำเล่า แต่เมื่อไหร่ก็ตามนะคะ ที่คุณจับขึ้นสัญญาณได้ว่าวันนี้คุณมีความสุข คุณไม่ต้องไปคาดหวังอะไรค่ะ เผลอๆนั่งๆอยู่เราอยากกินขนมหม้อแกงเพื่อนซื้อมาให้ซะงั้น วันนี้นะคะ คุณไปทำตามเคล็ดลับที่โค้ชทำคุณก็สามารถมีอย่างที่โค้ชมีหรือมากกว่าได้ โอเคนะ ขอบคุณทุกคนนะคะที่ติดตามนะคะ ขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะ ขอบคุณทุกคนนะ ที่เราได้มาพบเจอกัน หวังว่าทุกคนจะมีความสุขมากๆมากๆกับการรับชม คลิปของโค้ชทุกคลิปนะคะ อย่าลืมแบ่งปันสิ่งดีๆนี้ให้กับเพื่อนของเรามากมายเลยนะคะ เลิฟยูทุกคน และก็ขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆ นอนหลับฝันดี นอนหลับฝันภายในอ้อมกอดของจักรวาลนะคะ ที่มีเหลือเฟือและรักเราซะเหลือเกิน